นี่คือปัญหาสังคมไทยที่ผู้ถูกกระทำส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษา นี่คือพฤติกรรมที่ผู้กระทำอาจทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และนี่คืออาชญากรรมรูปแบบหนึ่งที่เกิดได้กับทุกเพศทุกวัย มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ sexual harassment เป็นคำที่มาจากคำว่า sexual ที่แปลว่าเรื่องเกี่ยวกับเพศ และคำว่า harassment ที่แปลว่าการคุกคาม เมื่อรวมกันจึงหมายถึงการคุกคามทางเพศ โดยรูปแบบนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะการข่มขืนลวนลามหรือสัมผัสร่างกายเท่านั้น ยังรวมถึงการใช้สายตา ท่าทาง คำพูด หรือสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆ เราเข้าใจคำนี้ดีแค่ไหน วันนี้เราขอพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกคำศัพท์ไปด้วยกันกับดร.ศรีดา ตันทะอธิพานิชกรรมการผู้จัดการมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยที่จะมาอธิบายให้เราเข้าใจมากขึ้นครับ SexualHarassment คืออะไรครับ
SexualHarassment เนี่ยภาษาไทยเขาใช้คำว่าการคุกคามทางเพศ ก็คือการกระทำที่ทำให้เหยื่อรู้สึกอึดอัด เดือดร้อนรำคาญ บางครั้งเนี่ยอาจจะเข้าขั้นถึงกับหวาดกลัว ไม่ปลอดภัยทางเพศ ไม่มีสวัสดิภาพทางเพศ เวลาไปไหนก็อาจจะเกิดความกลัวได้ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง อันนี้ก็คือการคุกคามทางเพศค่ะ
พฤติกรรมแบบไหนที่เราเรียกว่าเป็น SexualHarassment เหรอครับ
มีด้วยกันหลายรูปแบบ การจับ การโอบกอด การลูบไล้ อาจจะเป็นทางคำพูดวิจารณ์รูปร่าง วิจารณ์สัดส่วน ทางสื่อโซเชียลมีเดีย จะรวมถึงการเขียนข้อความที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีทางเพศ
จากสถิติข้อมูลของสำนักสสส.พบว่าผู้หญิงไทยถูกกระทำความรุนแรงทางร่างกายหรือจิตใจไม่น้อยกว่า 7 คนต่อวัน และแจ้งความร้องทุกข์จากเหตุดังกล่าวประมาณปีละ 30,000 คน เป็นนักเรียนนักศึกษาร้อยละ 60.9 ซึ่งชี้ว่า SexualHarassment ส่วนใหญ่มักเกิดกับเด็ก แล้ว SexualHarassment มีโทษตามกฎหมายอย่างไรบ้างครับ
มีกฎหมายดูแลอยู่เนาะเพียงแต่ว่าเรื่องมักจะไม่ค่อยไปถึงบางกรณีเนี่ยถูกมองว่าเบาเช่นคอมเมนต์ในลักษณะให้เรารู้สึกไม่ดีทางเพศถูกเหยียดถูกด้อยค่าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ถึงกับเป็นโทษทางกฎหมายเพราะว่าผลที่เกิดขึ้นน่ะมันยังน้อยและวัดไม่ได้การคุกคามทางเพศเนี่ยถ้ามันร้ายแรงไปกระทั่งถึงว่ามีการข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็มีการเอาภาพเอาคลิปที่บันทึกตอนที่ละเมิดไว้เนี่ยไปขายอันนี้ก็มีโทษชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยมันหนักเบาแค่ไหนและมีกฎหมายรองรับหรือเปล่าโทษก็จะไม่เท่ากัน
หากถูก SexualHarassment ควรปฏิบัติอย่างไรครับ
เมื่อถูกคุกคามทางเพศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลักเบื้องต้นก็คือต้องแสดงออกว่าเราไม่โอเค เราไม่อยากฟังเราไม่อยากได้ยินเราไม่อยากให้คุณเข้าใกล้ถ้าไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยอาจจะต้องหาคนช่วยเหลือและเมื่อเกิดเหตุเนี่ยคงจะต้องบันทึกเหตุการณ์ไว้เพื่อที่ว่าสามารถที่จะไปร้องเรียนหรือไปแจ้งไปบอกผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือได้นะคะการที่เรานิ่งเฉยเงียบเนี่ยเรื่องมันลุกลามบานปลายมากขึ้นนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลให้อีกฝ่ายที่คุกคามทางเพศเนี่ยสู้หรือมาโต้แย้งว่าก็ยินยอมว่าทำไมไม่ปฏิเสธทำไมไม่ร้องขอความช่วยเหลือทำไมยังมาอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุขั้นตอนแรกจะต้องแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเรารับไม่ได้
การป้องกันตนเองไม่ให้โดน SexualHarassment ทำอย่างไรครับ
ถ้าเราคิดว่าเราแต่งตัวแล้วจะถูกคุกคามทางเพศเราก็อาจจะดูแลเรื่องการแต่งตัวเนาะรวมถึงถ้าบนโลกออนไลน์เนี่ยก็คือการโพสต์ภาพโพสต์ข้อมูลส่วนตัวเนาะอันนี้มันเป็นวัตถุดิบอาจจะทำให้เกิดการคุกคามทางเพศได้ดูแลช่วยเหลือตัวเองก่อนและบันทึกเหตุการณ์ไว้และพยายามหาทางแจ้งหรือร้องเรียนเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันหมดไปจากสังคมค่ะ
SexualHarassment ยังคงเป็นปัญหาที่วนเวียนอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรือไกลตัวแต่อย่างใด เพราะอาจเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย และอาจทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราจึงควรทำความเข้าใจ และเรียนรู้วิธีป้องกันตนเอง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายของการคุกคามทางเพศ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ แชร์ไม่ชัวร์ต้องเกรงกลัวพรบคอมด้วยนะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม